วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2554 เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ อาตมาภาพจึงขอมอบลายแทงแห่งความสุขให้กับเราคนไทยทุกภาคส่วน ด้วยคติธรรมที่ชื่อว่า 4 อย่าและ 5 ต้อง 4 อย่าก็คือ อย่าเป็นนักจับผิด อย่ามัวยึดติดกับความหลัง อย่าฟังเสียงปาปมิตร และอย่ามัวคิดริษยา ทีนี้5ต้องก็ได้แก่ 1 ต้องรักษาสุขภาพให้ดี 2 ต้องมีกัลยาณมิตร 3 ต้องคิดลึกซึ้ง 4 ต้องพึ่งตัวเองได้ และ 5 ต้องไม่คอร์รัปชัน 4 อย่านั้นเป็นสิ่งไม่ควรทำ 5 ต้องนั้นเป็นสิ่งควรประพฤติ ใครนำไปประพฤติปฏิบัติได้ทั้ง 4 อย่าและ 5 ต้องก็เป็นอันมั่นใจได้ว่าท่านจะได้ค้นพบลายแทงแห่งความสุขตลอดปีและตลอดไป